สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Kru fern อีกแล้วนะคะ วันนี้ Kru fern จะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องของภาษาไทย ภาษาถิ่นค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆ ช่วยกันทายก่อนค่ะ ว่าคนในภาพเป็นคนภาคไหน ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งเด็กๆดูสิคะ คนในภาพเนี่ยน่าจะเป็นคนภาคไหนคะ ภาพที่สองมีหนังตะลุงด้วยนะคะเด็กๆ ภาพที่สามสาวสวย และภาพที่สี่เด็กๆน่าจะคุ้นเคยกับภาพที่สี่กันนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ คนในภาพเป็นคนภาคไหน มาดูกันที่ภาพที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งมีกระติบข้าวเหนียวด้วย เขาน่าจะเป็นคนภาคไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะเป็นคนภาคอีสานนั่นเอง ภาพที่สองมีการเล่นหนังตะลุงด้วย หนังตะลุงนี่เขาเล่นกันอยู่ภาคไหนนะ อ่า ภาคใต้นั่นเองค่ะ และภาพที่สามสาวสวยของเรา ภาคไหนคะ ภาคเหนือนั่นเอง และภาคสุดท้าย ง่ายๆเลยนะคะ ภาคกลางนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Kru fern จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาถิ่นกันค่ะ คุณครูนะคะ มีบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์สำหรับเด็กๆป สอง มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆต้องสัญญากับคุณครูก่อนนะ ว่าจะตั้งใจดู อ่า ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ
ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับเรื่องภาษาไทยภาษาถิ่นกันนะครับ ประเทศไทยแบ่งออกเป็นสี่ภาคด้วยกันคือ กลาง เหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ และใต้ น้องๆรู้ไหมครับว่าแต่ละภาคเขามีภาษาเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าภาษาถิ่นได้แก่ภาษาถิ่นกลางใช้พูดกันในกรุงเทพและจังหวัดภาคกลางโดยถือเป็นภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาเหนือใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคเหนือ ภาษาอีสานใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาษาใต้ใช้พูดกันในจังหวัดทางภาคใต้ เราลองมาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคเขามีคำที่ใช้ในการทักทายว่าอะไรบ้าง เช่น สวัสดีครับในภาคกลาง ภาคเหนือพูดว่า สวัสดีเจ้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพูดว่า สบายดีบ่ ภาคใต้พูดว่า ว่าพรือ เรามาออกเสียงพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า สบายดีบ่ ว่าพรือ เมื่อน้องๆรู้จักกับคำทักทายในภาคต่างๆกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง
ตั้งใจฟังนะคะ อย่าเพิ่งหลับนะ
เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาลองดูภาษาถิ่นที่เป็นผลไม้กันบ้างนะครับ ว่าเขาเรียกว่าอะไรกันบ้าง เริ่มจากสับปะรดครับ ภาคเหนือเรียกว่า บาคนัด ภาคกลางเรียกว่า สับปะรด ภาคอีสานเรียกว่า บักนัด ภาคใต้เรียกว่า ยานัด ให้น้องๆกดที่ลำโพงเพื่อฟังอีกครั้งนะครับ ฝรั่ง ภาคเหนือเรียกว่า บ่ามัน ภาคกลางเรียกว่า ฝรั่ง ภาคอีสานเรียกว่า บักสีดา ภาคใต้เรียกว่า ชมพู่ กดที่ลำโพงเพื่อฟังอีกครั้งนะครับ น้อยหน่า ภาคเหนือเรียกว่า บานอแนะ ภาคกลางเรียกว่า น้อยหน่า ภาคอีสานเรียกว่า บักเขียบ ภาคใต้เรียกว่า น้อยหน่า กดที่ลำโพงเพื่อฟังอีกครั้งนะครับ ฟักทอง ภาคเหนือเรียกว่า บ่าฟักแก้ว ภาคกลางเรียกว่า ฟักทอง ภาคอีสานเรียกว่า บักอึ ภาคใต้เรียกว่า น้ำเต้า กดที่ลำโพงเพื่อฟังอีกครั้งนะครับ มะละกอ ภาคเหนือ เรียกว่า บักกล้วยเต็ด ภาคกลาง เรียกว่า มะละกอ ภาคอีสาน เรียกว่า บักหุ่ง ภาคใต้ เรียกว่า ลอกอ กดที่ลำโพงเพื่อฟังอีกครั้งนะครับ รู้จักกับคำเรียกผักผลไม้ในภาคต่างๆกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะสรุปบทเรียนให้เด็กๆฟังอีกครั้งนะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่น ประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ภาค ได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และก็ภาคใต้ค่ะ ซึ่งคนในแต่ละภูมิภาคนะคะ เขาก็จะมีวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ มีวัฒนธรรม มีประเพณีที่แตกต่างกันออกไป รวมถึงในด้านของภาษาด้วยนะคะ ซึ่งคนในแต่ละภาคเนี่ย เขาก็จะมีภาษาเป็นของตัวเอง เราจะเรียกว่าภาษาถิ่นนั่นเองค่ะ อย่างในภาคกลางก็จะมีภาษากลางหรือภาษาไทยมาตรฐานใช้นะคะ ส่วนภาคเหนือก็จะมีภาษาเหนือ ภาคอีสานก็จะมีภาษาอีสาน และภาคใต้ก็จะมีภาษาใต้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำภาษาถิ่นกันนะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า เป็นภาษาถิ่นไหนคะเด็กๆ เป็นภาษาถิ่นเหนือนั่นเองค่ะ ต่อไป สบายดีบอ สบายดีบอ เป็นภาษาถิ่นอีสานค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นภาษาถิ่นไหนคะเด็กๆ อันนี้น่าจะคุ้นเคยนะคะ เป็นภาษากลางนั่นเองค่ะ และว่าพรือ ว่าพรือ เป็นภาษาถิ่นใต้นั่นเองค่ะเด็กๆ มาดูตัวอย่างต่อนะคะ อู้ อู้ เป็นภาษาถิ่นไหนคะเด็กๆ เป็นภาษาถิ่นเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งอู้ แปลว่า พูด อู้ แปลว่า พูด แซบอีหลี แซบอีหลี เป็นภาษาถิ่นไหนคะ ถิ่นอีสานนั่นเองค่ะ ซึ่งจะแปลว่า อร่อย ลำแต๊แต๊เจ้า ลำแต๊แต๊เจ้า เป็นภาษาถิ่นเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งจะแปลว่า อร่อยมาก กางจ้อง กางจ้อง เป็นภาษาถิ่นเหนือค่ะ ซึ่งจะแปลว่า กางร่ม จ้อง แปลว่า ร่ม กางจ้อง จึงแปลว่า กางร่ม แหลง แหลง เป็นภาษาถิ่นไหนคะ ถิ่นใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะแปลว่า พูด แหลง แปลว่า พูด ว่าว ว่าว เป็นภาษาถิ่นอีสานค่ะ ซึ่งจะแปลว่า พูด คุณครูนะคะ มีภาพของจ้องมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ จ้องก็คือร่มนั่นเอง ร่มในจังหวัดทางภาคเหนือนะคะ เราจะเรียกว่า ร่มบ่อสร้างค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างคำภาษาถิ่นหมวดผลไม้กันบ้างนะคะ ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรเนี่ย สีส้ม มีส่วนช่วยในการขับถ่าย คุณครูชอบมากเลย มะละกอนั่นเองค่ะ มะละกอภาษาเหนือ จะเรียกว่า บักกล้วยเทศ บักกล้วยเทศ แปลว่ามะละกอนะคะ ภาษาอีสานจะเรียกมะละกอว่า บักฮุง บักฮุง ภาษาใต้จะเรียกว่า ลอกอ ลอกอ อ่า ผลไม้อีกหนึ่งชนิด มีตามากมาย มีรสชาติเปรี้ยวหวาน สับปะรดนั่นเองค่ะ ภาษาเหนือเรียกสับปะรดว่า บักขนัด บักขนัด ภาษาอีสานเรียกว่า บักนัด บักนัด ภาษาใต้เรียกสับปะรดว่า ยานัด ยานัด ผลไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะ อะไรเนี่ย มีวิตามินซีสูงมาก ฝรั่งนั่นเองค่ะ ภาษาเหนือเรียกว่า บักกล้วยกา บักกล้วยกา จะแปลว่าฝรั่งนะคะ ภาษาอีสานจะเรียกว่า บักสีดา บักสีดา ภาษาใต้จะเรียกฝรั่งว่า ชมพู่ ชมพู่ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะบทเรียนนี้ อ่า ทีนี้เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆสามข้อเท่านั้นค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ทำลงในสมุดเรียนรู้อยู่บ้านต้านโควิดนะคะ เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด หัวกลมหลังคาโค้งๆนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ตอบคำถามว่าประโยคที่ครูกำหนดใช้คำภาษาถิ่นใด คุณครูมีภาพของอาหารมาให้เด็กๆดู เด็กๆคิดว่าอาหารชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะ มาดูประโยคนะคะ ข้าวยำกับแกงเหลืองนี้โรยจังหู้ ฟังอีกครั้งนะคะ ข้าวยำกับแกงเหลืองนี้โรยจังหู้ แสดงว่าภาพที่เห็นเป็นภาพของข้าวยำกับแกงเหลืองนั่นเอง แต่ข้าวยำกับแกงเหลืองนี้เป็นอาหารของคนภาคไหนนะ ลองกระซิบถามคุณพ่อคุณแม่สิคะ เด็กๆจะต้องตอบคุณครูนะคะว่าประโยคนี้ใช้ภาษาถิ่นใด มากันที่ข้อที่สองค่ะ ว้าว อาหารชนิดนี้เรียกว่าอะไรนะ ข้อสองนะคะ ข้าวซอยที่นี่ลำแต๊แต๊เจ้า ข้าวซอยที่นี่ลำแต๊แต๊เจ้า แสดงว่าอาหารที่เห็นเรียกว่าข้าวซอยค่ะ ลองกระซิบถามคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งสิคะว่าข้าวซอยอยู่ในภาคไหน แล้วตอบคุณครูนะคะว่าประโยคนี้ใช้ภาษาถิ่นใด และข้อสุดท้าย โอ้โห อาหารชนิดนี้แซ่บหลายเด้อ ประโยคที่สาม ตำบักหุ่งเจ้านี้แซ่บหลายเด้อ ตำบักหุ่งเจ้านี้แซ่บหลายเด้อ ใช้ภาษาถิ่นใดคะเด็กๆ การบ้านของคุณครูไม่ยากเลยใช่ไหม เด็กๆตั้งใจทำกันนะคะ สำหรับเรียนรู้อยู่บ้านต้านโควิดนะคะ คุณครูอยากฝากให้เด็กๆ มันทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ทำงานมาส่งคุณครูด้วยนะ คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ